สวัสดีค่ะ แฟนๆคาดไม่ถึงค่ะ อั้ม พัชราภาโพสต์ภาพนี้ทำไอจีแตกอีกแล้วล่ะค่ะ เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆเลยนะคะสำหรับสาวอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ถึงแม้ว่าตอนนี้อายุจะเข้าเลข 4 ไปแล้วค่ะ แต่เรื่องของความสวยแซ่บก็ยังคงสวยเป๊ะเหมือนเดิม แถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก เพราะพักหลังๆจะเห็นว่าสาวอั้มมีโมเมนต์น่ารักกับไฮโซพกอยู่บ่อยๆค่ะ ล่าสุดค่ะอั้มถึงกับทำอินสตาแกรมแตกไปเลยทีเดียว เมื่อเธอนั้นได้โพสต์ภาพคู่กับไฮโซพกพร้อมสมาชิกร่วมเฟรมอีก 3 ตัวเป็นน้องหมานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักสุดๆค่ะ